วันนี้ก็เป็นวันมงคล อันยิ่งใหญ่วันหนึ่งเหมือนกัน โดยมีอาจารย์แบนวัดดอยธรรมเจดีย์ เป็นประธานมาถวายมหากุศล ในวัดป่าบ้านตาดเพื่อ ช่วยเหลือโลกทำประโยชน์ให้โลกซึ่งมีความขาดแคลน เต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกเต็มสารไม่มีใครบกสมบูรณ์พูนผลนะ นี่ กองอัดกองธรรมกองบุญกองกุศลไปเฉลี่ยเพื่อแผ่เพื่อบรรเทาทุกข์ทั้งหลายซึ่งมีอยู่ทั่วๆไป ที่ควรจะสงเคราะห์ได้มากน้อย จะได้สงเคราะห์กันไปทางโดยอรรถโดยธรรม แต่ทางเรื่องกิเลสนั้นได้เท่าไรก็ไม่พอ เศรษฐีก็ไม่พอถ้าไม่มีธรรมในใจ ถ้ามีธรรมในใจแล้วเศรษฐีก็เป็นสุข คนทุกข์คนจนก็เป็นสุขเป็นสุขคนมีความรู้ความฉลาดฐานะสูงต่ำมากน้อยเพียงไร มีความสุขความสุขถ้ามีธรรมภายในจิตใจจะมีระดับที่พอดีติดอยู่ในนั้น ถ้ามีแต่กิเลสจะน้ำล้นฝั่งตลอดไหลไปเลย เปิดเปิงไม่มีเวลาหยุดยั้งสุดท้ายตายไปด้วยความล่มจม นี่แหละกิเลสกับธรรมต่างกันอย่างนี้ วันนี้ก็เป็นวันมงคล ที่ท่านอาจารย์แบนนำหมู่คณะลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายมาบำเพ็ญมหากุศล เพื่อผลประโยชน์แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราเพราะมันจะเฉลี่ยถึงกันหมดนั้น ในวันนี้จึงถือว่าเป็นมงคล แล้วพระเณรก็มีจำนวนมาก พระที่มาในวันนี้รู้สึกจะมีแต่พระป่าล้วนๆนั่นแหละ พระป่านี้คือพระในครั้งพุทธกาลขอให้ท่านทั้งหลายทราบเอาไว้ พระพุทธเจ้าทรง บำเพ็ญอยู่ในป่าเสด็จออกจากพระราชวังในเมือง ออกอยู่ในป่าทรงบำเพ็ญ ความเป็นอยู่ปูวายของกษัตริย์ที่มาตกทุกข์ได้ยากในป่าในเขาไม่มีใครเกินศาสดาของเรา ท่านอุตส่าห์พยายามบำเพ็ญพระองค์ ที่ทุกข์ทรมานอยู่เต็มที่เต็มฐาน นั่นเป็นเวลา6 ปีนี่เป็นเวลาที่ทรมานมากที่สุดเลยละ6 ปี ก็ได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกขึ้นมาในโลก ในท่ามกลางแห่งป่า อิสีปตนะมฤคทายวันหรือเมืองพาราณสีนั่นแหละแถวนั่นแหละเราจำไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้เรียนมานานมันจำไม่ค่อยได้แต่เมืองเป็นเมืองพาราณสี พอตรัสรู้ขึ้นมาโลกธาตุสะเทือนสะท้านกันไปหมดถึงหมื่นโลกธาตุ จากนั้นก็เป็นศาสดาสอนโลกทั่วๆไปสามแดนโลกธาตุนี้คือศาสดาพระองค์นี้เอง เป็นผู้สั่งสอนโลกด้วยมา ทรงประทับอยู่ในป่าตั้งแต่วันบำเพ็ญทรงบำเพ็ญตรัสรู้ จนกระทั่งปรินิพพานทรงประทับอยู่ในป่าเป็นประจำ เรียกว่าถ้าว่าสถาบันก็คือสถาบันแห่งพุทธศาสนานี้คือสถาบันแห่งป่า อยู่ในป่าตั้งแต่องค์ศาสดาลงมาถึงสาวกองค์สุดท้าย มีแต่อยู่ในป่าในป่าพุทธังสรณังคัจฉามิพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในป่าธัมมังสรณังคัจฉามิธรรมที่เลิศเลออาจารย์เกินโลกเกินสงสารนั้นได้ปรากฏขึ้นในพระทัยของพระพุทธเจ้าในป่า สังฆังสรณังคัจฉามิ บรรดาพระสงฆ์ ที่เข้าไป อบรมศึกษากับพระพุทธเจ้าอยู่ในป่าในเขาสำเร็จเป็นผลขึ้นมาโดยลำดับลำดาตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกคือความเชื่อมั่นอจลศรัทธาในธรรมทั้งหลายก้าวเข้าไปถึงโสดาสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์กลายเป็นสรณะของโลกขึ้นมา จากการบำเพ็ญในป่าของท่านนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพระที่มาจากในป่าและเขาจึงเป็นพระที่สืบเนื่องมาจากสกุลของศาสดาเรา ดั้งเดิมจนกระทั่งบัดนี้ถ้าผู้ยังมีความรักใคร่ใฝ่ธรรมอยู่แล้วต้องเป็นผู้รักผู้สงวน บำเพ็ญในป่าอยู่เสมอไป มรรคผลนิพพานไม่มีกาลสถานที่เวลาท่านเรียกว่าอากาลิโก คือไม่มีกาลสถานที่เวลามาเป็นอุปสรรคกีดขวางได้เลยถ้าผู้บำเพ็ญเป็นไปตามอรรถธรรมของพระพุทธเจ้า ที่สั่งสอนไปแล้วด้วยความชอบธรรมที่เรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้ว อยู่อย่างนี้แล้วจะเป็นผู้ทรงมรรคทรงผลตลอดไป ตลอดมาแล้วก็ตลอดไปเพราะธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบ สม่ำเสมอถูกต้องในธรรมทุกขั้นทุกภูมิตลอดไปถึงมรรคผลนิพพาน ไม่นอกเหนือไปจากสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วนี่เลย บรรดาพระที่ท่านมาวันนี้มีส่วนมากมีตั้งแต่มาจากป่าจากเขา เป็นโอกาสอันดีงาม อันหนึ่งก็คือท่านตามครูตามอาจารย์มาบำเพ็ญกองการมหากุศลเพื่อประโยชน์แก่โลกและแก่ตน ที่เป็นต้นเหตุนี่ แล้วก็เป็น โอกาสอันดีงามที่จะได้มา เยี่ยมครูบาอาจารย์สักครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเช่นในวันนี้ เราก็อยู่ในฐานะเป็นอาจารย์ของบรรดาพระทั้งหลายตลอดมาเวลานี้เข้าก้าวเข้าถึงขั้นอาจารย์จากขั้นอาจารย์ก็ขึ้นขั้นหลวงตาเดี๋ยวนี้อยู่ในขั้นหลวงปู่บัวเข้าใจไหมขึ้นขั้นหลวงปู่บัวแล้วนี่ไม่ตายไม่นานหลวงปู่บัวนี่ก็จะตายเช่นเดียวกับโลกทั้งหลายเขาตายกัน แต่เรื่องความตายนี่เป็นเรื่องสภาวธรรมที่มีประจำในโลกอนิจจังทุกขังอนัตตาสำหรับใจนั้นเราไม่มีอดีตอนาคต ปัจจุบันไม่มีเรื่องเหล่านี้เป็นสมมุติทั้งมวลสละปัดออกโดยสิ้นเชิงจากการบำเพ็ญธรรม ในป่าในเขาลำเนาไพรมาตั้งแต่วัน ออกขึ้นเวทีต่อกรกับกิเลสหลังจากศึกษาเราเรียน ตามได้ตามความปรารถนาแล้วเป็นเวลา7 ปีจากนั้นก้าวขึ้นสู่เวที แชมเปี้ยนเลยกิเลสเป็นแชมเปี้ยนอันใหญ่หลวง แล้วธรรมะจะไม่ขึ้นแชมเปี้ยนจะเป็นมวยเลี้ยงควายมวยวัดก็ตามก็ฟาดกันไปฟาดกันมาก็กลายเป็นนักมวยแชมเปี้ยนขึ้นมาต่อกรกับกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจ จิตใจเป็นอากาลิโกแล้วที่นี่ทำจ้าขึ้นมาจากการปฏิบัติของตนเอง ตั้งแต่บัดนั้นมาก็เราหายสงสัยในธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วมากน้อยไม่มีสงสัยอะไรเลย กราบพระพุทธเจ้าทุกพระองค์อย่างราบเรียบประหนึ่งว่าพระองค์ประทับอยู่บนศีรษะของเราทุกพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในที่นี้ จิตใจ กราบท่านอย่างเรียบราบหาที่สงสัยไม่ได้ในธรรมที่ตนทรงไว้จากการบำเพ็ญมา และ ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมาแล้วตั้งแต่ต้นมาทุกๆพระองค์เฉพาะอย่างยิ่งศาสดาของเราองค์นี้ได้สอนมาแล้วด้วยความถูกต้องแม่นยำเวลานำมาปฏิบัติก็เห็นผลประจักษ์ใจตลอดมา คือว่าอากาลิโกคือท่านแต่พระที่ท่านมาบำเพ็ญที่ท่านมาเหล่านี้ท่านอยู่ในป่าในเขา อยู่ในป่าในเขาเป็นที่สงบงบเงียบ ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอารมณ์ต่างๆซึ่งเป็นสิ่งก่อกวนจิตใจให้ดำเนินทางด้านอธรรมไม่สะดวก ท่านจึงชอบอยู่ในป่าในเขาอารมณ์ก็น้อย ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆไม่เป็นภัยเหมือนเข้ามาค้าเข้ากับโลกมนุษย์เรามนุษย์เรานี้มีบริษัทบริวารของมนุษย์มากมายขนาดไหนส่วนมาก อย่าว่ามากต่อมากเรียกว่าเป็นภัยทั้งนั้นสำหรับผู้โง่เขลา เบาปัญญาต่อกิเลสทั้งหลายเหล่านี้มันจะฉุดลากไปเรื่อยให้พากันล่มจมล่มจม แต่เรื่องธรรมนั้นฉุดลากขึ้นมาเพราะฉะนั้นพระที่อยู่ในป่าในเขาท่านจึงชอบอยู่ในสถานที่เช่นนั้นเพื่อไม่ให้กิเลสมันฉุดลากไปได้อย่างง่ายดายมีธรรมเป็นเครื่องสกัดลากกั้นต้านทานกันไว้ ด้วยการบำเพ็ญภาวนา มีสติปัญญาประจำอิริยาบถของตนสติเป็นของสำคัญสำหรับนักปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานจริงๆแล้วสติเป็นพื้นฐานสำคัญมากทีเดียวขอให้พระลูกพระหลานจำเอาไว้หลวงตาได้พาได้เคยดำเนินมาแล้วไม่สงสัย สติเป็นพื้นฐานตั้งแต่ทำขั้นพื้นจนกระทั่งวิมุตติหลุดพ้นเรียกว่ามหาสติมหาปัญญา ฆ่ากิเลสขาดสะบั้นหันแหลกไม่มีเลยเหลือจากสติ อันดับสองก็จะจากนั้นก็เป็นปัญญาต่อไปสติปัญญาเป็นอันเดียวกลมกลืนกันเป็นอันเดียวแล้วกิเลสมาที่ไหนขาดสะบั้นไปหมดตัว นี่เพราะความมีสติ การเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาถือเอาสติเป็นสำคัญ อย่าไปถือเอาการเดินจอกจอกเด็กอยากนั่งสมาธิเหมือนหัวตอไม่มีความรู้สึก อะไรเลยเหมือนหัวตอ หัวตอเขาไม่มีใจแต่เรามันหัวตอเอาคนใจโง่ใจเฉาเบาปัญญาใจเซ่อเซ่อซ่าซ่านั่งอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ นั่งอยู่ให้มีสติเดินมีสติอิริยาบถทั้งสี่ให้มีสติเป็นเครื่องประคับประคองจิตใจซึ่งเป็นตัวดีดดิ้นเนื่องจากกิเลสฉุดลากไปทางโน้นฉุดลากไปทางนี้ทำสกัดลัดกั้นเอาไว้ด้วยสติด้วยปัญญาศรัทธาความภาคเพียรความอดความทน ขันอดกั้นขันติให้ดีบังคับสติให้อยู่กิเลสจะหนาแน่นขนาดไหนก็ตาม สติจะเป็นกำลังอันยิ่งยิ่งใหญ่ต้านทานกระแสของกิเลสได้ทุกกระแสไม่ให้แสดงตัวออกมาได้เลย เช่นจิตของเราธรรมดานี้มันจะเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานความอยากคิดอยากปรุงอยากรู้อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเต็มหัวใจด้วยกันนั่นแหละ นี่คือทางเดินของกิเลสมันราบรื่นไปหมดทีนี้เอาทางเดินของธรรมเข้ามาสกัดลัดกั้น ทางเดินของกิเลสไม่ให้มันคิดมันปรุงเรื่องทั้งหลายเหล่านั้นซึ่งเป็นกิเลสล้วนๆแต่ให้คิดถึงเรื่องอรรถเรื่องธรรมเช่นผู้บำเพ็ญภาวนาใครจะมาถ่ายภาพเนี่ยมายุ่งเหยิงไม่ว่าไม่ได้นะพวกเทวทัตมันแทรกมาเรื่อยๆพอจะพูดเรื่องอรรถเรื่องธรรมมันมีมาอย่างนี้ล่ะมันเป็นยังไงพอพูดเราทำล้มเหลวไปเลยล่ะมันอยู่เป็นสุขไม่ได้หรือมนุษย์เนี่ย มีพูดเรื่องสติล้มไปแล้ว ถ้าสติดีเอากิเลสมันจะผลักดันออกมาขนาดไหนอยากที่จะปรุงเหมือนอกจะแตกก็ตามแต่สติบังคับเอาไว้ไม่ยอมมาคิด ความผลักดันของกิเลสที่เกิดขึ้น มาจากอวิชชาปัญญาเป็นสังขาราเป็นสมุทัยด้วยกัน มันจะออกมาไม่ได้สติจับเอาไว้ติดเอาไว้ติดเอาไว้แล้วเอาคำบริกรรมผู้ที่ตั้งรากตั้งฐานเบื้องต้นให้เอาคำบริกรรมคำใดก็ตาม ติดแล้วนั่นเช่นชอบคำบริกรรมพุทโธบ้างธัมโมบ้างสังโฆบ้าง อนิจจังทุกขังอนัตตาบ้างหรือ มรณสติบ้างตามแต่จริตนิสัยชอบนี่แหละคืออารมณ์แห่งธรรม นำมากำกับไว้กับจิตเป็นคำบริกรรมของจิตแล้วสติจิตแนบอยู่กับคำบริกรรมนี้ไม่ยอมให้สังขารที่มันคิดเป็นสมุทัยนั้นโผล่ขึ้นมาได้บังคับไว้ เอาให้หนักทีเดียวนะผู้ที่จะตั้งรากฐานได้ที่แรกต้องเป็นผู้มั่นคงในสติ นี่ได้ดำเนินมาแล้วพูดให้ท่านทั้งหลายฟังอย่างอาถรรพ์ทางไทยเพราะเคยฟัดเคยเหวี่ยงกันมาแล้ว นะเป็นนักมวยหมอมาล้มลุกคลุกคลาน เวลาเอากันอย่างหนักก็หนักถึงขนาดล้มลุกคลุกคลานแต่ไม่ยอมให้เผลอสติเอาให้ติดแน่สติสุดท้ายกิเลสที่มันผลักดันออกมาให้ล้มลุกคลุกคลานก็ค่อยอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงสติดีขึ้นดีขึ้น อารมณ์ที่ผลักดันก็ค่อยเบาไปไปเน้นหนักสติให้มากขึ้นมากขึ้นจิตจะเข้าสู่ความสงบได้จำให้ดีนะผู้ปฏิบัติธรรมนี่การตั้งรากฐานในเบื้องต้นตั้งด้วยสตินะเอาให้จริงให้จังกับสติไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนอิริยาบถทั้งบททั้งสี่เป็นไปด้วยสติติดแน่กันตลอดเวลาเลยนี่เรียกว่าผู้ประกอบความเพียรเพื่อความพ้นทุกข์โดยแท้จริง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วตั้งรากสติเอาตั้งจิตนี้เป็นรากฐานขึ้นมาได้เลย เริ่มต้นตั้งแต่ความสงบเมื่อกิเลสไม่กวนสติรักษาอยู่ จิตก็สงบได้เมื่อสงบแล้วก็เย็นขึ้นมาจากนั้นก็แสงสว่างไสว เหลือจากนั้นไปก็กลายเป็นจิตเป็นสมาธิคือสมาธิคือความสงบใจก่อนสงบใจหลายครั้งหลายหนก็สั่งสมพลังขึ้นมากลายเป็นสมาธิ ความแน่นหนามั่นคงขึ้นภายในใจได้แต่สติไม่ยอมถอย จากนั้น สมาธิของเราคือความแน่นหนามั่นคงเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์ อย่าคิดอย่าปรุงเรื่องอะไรๆแต่ก่อนมานั่นน่ะจนอยู่ไม่ได้ทนไม่ได้กลับไม่อยากคิด ความคิดปรุงต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสนั้น สมุทัยนั้นสงบตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งสมาธิคือความสงบใจของธรรมบังคับมันไว้จิตติด อยู่กับสมาธิเพลิดเพลินในสมาธิอยู่คนเดียวอารมณ์อันเดียวเอกตาจิตเอกคตารมณ์เป็นอารมณ์อันเดียวแน่วอยู่อย่างนั้นเห็นเลยสงบเย็นไปหมดนี่จากนั้นออกทางด้านปัญญานักปฏิบัติภาวนาอย่าหนีจากร่างกายนะกายคตาสตินี่เป็นสำคัญมากเรื่องอริยสัจมีทั้งทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคกิเลสกับธรรมอยู่ด้วยกันในกายนี่เป็นฐานสำคัญฐานหนึ่งให้พิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์แยกอนิจจังทุกขังอนัตตาฟาดอสุภะสุภังมันพังไปหมดทั้งเขาทั้งเราทั้งหญิงทั้งชายสัตว์ทั่วโลกดินแดนเป็นสภาพอันเดียวกันนี้หมดพิจารณาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะสุภังที่มันติดภูเขาภูเราอยู่ไม่อยู่ไม่ถอย ก็คือตัวติดเราที่เขานั่นแหละฟาดลงไปด้วยกฎแห่งอสุภะอสุภังตีลงไปตีลงมาแยกธาตุแยกขันธ์ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแยกสัตว์แยกส่วนออกไปมันเป็นอะไรมันเป็นสัตว์ที่ตรงไหนบุคคลที่ไหนเป็นหญิงเป็นชายที่ตรงไหนเป็นของสวยของงามที่ตรงไหน ไล่เข้าไปดูเข้าไปมันก็ไม่เห็นมีอะไรมีอะไรนี่แหละปัญญาสอดส่องเข้าไปหาความจริงกิเลสมันจอมปลอมมันหลอกไว้ดีทั้งหมดอะไรดีทั้งหมดเพียงหนัง กำพร้าที่หุ้มห่อร่างกระดูกนี้ไว้มันก็ว่าสวยว่างามเพียงหนังกำพร้าบางๆปิดได้ตามมนุษย์เราโง่มาก ปิดได้สบายหลงกันทั่วโลกดินแดนเอาปัญญาสั่งส่องเข้าไปถึงหนังกำพร้าฟาดเขาถึงเนื้อถึงเอ็นถึงกระดูกจับใจใส่พุงทะลุไปหมดนี่คือปัญญาส่องแสงเข้าไปแล้วเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลเรื่องหญิงเรื่องชายเรื่องสวยเรื่องงามพังลงไปหมดเพราะสติปัญญานี้ตีเข้าไปตีเข้าไป จากนั้นจิตใจก็มีแต่ ความสงบเย็นแล้วก็มีความแยบคายทางด้านปัญญาหาแต่ทางที่จะออกให้หลุดพ้นจากภาระคือภูเขาภูเรานี่โดยถ่ายเดียว แล้วพิจารณาเล่นลงไปปัญญาเมื่อถึง ขั้นอสุภะอสุภังนี้แล้วต้องหมุนให้ชำนาญนะอย่าว่าทำแล้วทำเล่าหลายครั้งหลายหนอย่าเอาเที่ยวเอาครั้งมาพูดเอาความชำนาญเข้ามาพูดมันถึงจะถูกเช่นเขาคาดไม่คาดมาคาดไปหลายครั้งหลายหนถือเอาความพอเหมาะพอดีของมูลคาดมูลไถเป็นสำคัญถ้ามูลคาดมูลไถยังไม่แหลกไม่สมควรแก่การปักดำต้องคาดต้องไถกลับไปกลับมาอยู่นั่นเองนี่ถ้า ยังไม่ละเอียดในความเป็นอสุภะอสุภังทุกขังอนัตตาไม่ประจักษ์กับปัญญาอย่างชัดเจนแล้วเอาพิจารณากลับไปกลับมาเหมือนเขาคาดมา เอาจนกระทั่งเรื่องร่างกายทั้งหลายอสุภะอสุภังเมื่อมันชำนิชำนาญไปที่ไหนมันเห็นหมดนะ ไม่ว่าเขาว่าเรามันจะไม่เห็นหรอกว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นนั่นเป็นนี่ใครชำนิชำนาญในอะไรมันจะเห็นชัดเจนในนั่นเช่นเนื้อเช่นหนังเช่นกระดูกตับไตไส้พุงใครชำนาญทางไหนมันมองเห็นอันนั้นละก่อนนั่นละก่อนนี่เอาให้ชำนาญมองดูที่ไหนเป็นเรื่องอย่างนี้ทั้งนั้นทั้งนั้นประจำในจิต หรือในปัญญาขั้นนี้ขั้นนี้เอาให้แน่นหนามั่นคงเมื่อพิจารณาลงไปเต็มที่เต็มที่แล้วรวมอสุภะอสุภังทั้งหมดเข้ามาตั้งไว้ต่อหน้าตัวเอง เนาะมันก็จะเป็นยังไงอสุภะอสุภังอสุภะเขาก็ตามอสุภะเราก็ตามเอามาตั้งไว้ตรงหน้านี้มันจะเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนอสุภะอสุภังตัวนี้เอาดูตัวนี้อีกถ้าดูตัวนี้มันยังไม่เคลื่อนไหวไปมาที่ไหนเลยหรือเอาทำลายนี่เรามาดูตัวนี้ดูเพื่อดูความเคลื่อนไหวของมันมันจะเคลื่อนไหวเข้าข้างในหรือจะออกข้างนอกหรือมันจะไปทางไหนดูความจริงของมัน ทีนี้เมื่ออสุภะอสุภังมีความชำนิชำนาญพอตัวแล้วนั้นเรากำหนดอสุภะภายนอกเข้ามาอยู่ต่อหน้าต่อตานี้แล้วเพ่งดูอสุภะอันนี้อสุภะนี้จะหมุนเข้ามาภายในใจของเรา จะหมุนเข้ามาถูกจิตที่กลืนเข้ามากลืนเข้ามาอสุภะภายนอกเลยกลายเข้ามาเป็นอสุภะภายในเพราะอสุภะภายในนี้กลืนเข้ามาสุดท้ายก็ตัวจิตนี่เอง เป็นสุภะคือความสวยความงามก็ดีเป็นอสุภะคือความไม่สวยไม่งามก็ดีคือสังขารตัวนี้เองหลอกเราพอจับนี่เลยแล้วอสุภะภายนอกสุภะภายนอกจะกระจายไปหมดสุภะอสุภะภายนอก ทั้งหลายนั้นจะไหลเข้ามาสู่อสุภะภายในอยู่ในจิตใจของตัวเองเพ่งจากนี้พอมันเข้าใจชัดเจนแล้วว่านี่คือสังขารหลอกเรา อสุภะตัวชำนาญนี่แหละพิจารณาให้ชัดเจนแล้วจะรู้ว่าอสุภะนี้เป็นตัวสังขารที่ออกไปหลอกเราและเข้ามาสู่ภายในเลยกลายเป็นอสุภะภายในใจไปปัดอสุภะภายนอกออกได้หมดนี่ทีนี้จิตก็ขาด ไปจากราคะตัณหาตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายตัวก่อกวนตัวกดตัวถ่วงไปโดยลำดับนี่วิธีการพิจารณาเอาอสุภะสุขังให้ชำนิชำนาญ แล้วก็มาตั้งดูเพ่งดูมันจะไปไหนนี่เราจะหาความจริงจากอสุภะตัวนี้ อสุภะตัวนี้มาจากไหนนี่ พอเวลามันเต็มที่ของมันแล้วอสุภะนี้จะไม่ไปไหนมันจะหมุนเข้าภายในแต่จะไปคาดนะให้ดูความจริงของมันมันจะเคลื่อนไหวไปไหนถ้าคาดหมายไม่ถูกดูตามหลักความจริงในปัจจุบันถ้ามันพอตัวมันแล้วมันจะหมุนเข้ามาสู่ภายในจิตนี้จะกลืนอสุภะนั้นเข้ามาเข้ามาจนกลายเป็นจิตอสุภะอยู่ภายในภายนอกมันก็ปัดหมดนี่ที่นี่ก็ยกอสุภะอันที่เคยเป็นนี่แหละขึ้นมาฝึกซ้อม แล้วมันก็จะกลืนเข้ามาฝึกซ้อมแล้วกลืนเข้ามาเรื่อยฝึกซ้อมแล้วกลืนเข้ามา จนกระทั่งถึงความฝึกซ้อมที่อสุภะภายนอกกลืนเข้ามาเป็นอสุภะภายในเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปสุดท้ายกลายเป็นแสงหิ่งห้อยหรือผ้าแรกเท่านั้นแยกปรุงขึ้นภาพดับปุ๊บดับปุ๊บดับที่ใจ ดับที่ใจฟังให้ดีนะผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จากนั้นแล้วก็ว่างไปเลยนี่ละที่นี่พอความว่างแล้วเรื่องร่างกายทั้งหมดที่ภูเขาภูเราหมดปัญหา เอาอันนี้เป็นการฝึกซ้อม มันหมดเพียงที่ว่ามันมากขึ้นอยู่ภายในยังไม่แล้วเอาอสุภะที่มาตั้งไว้แล้วมาฝึกซ้อมให้มันตื่นเข้ามาตื่นเข้ามาจนกระทั่งมันชำนิชำนาญอสุภะภายนอกนั่นเข้ามาภายในเป็นเหมือนกับผ้าแรกดับไปดับไปที่นี่อสุภะฟังหมดไปเลยก็จิตก็กลายเป็นนามธรรมไปเลยเรื่องสังขารร่างกายหมดปัญหา มันจะมีจะพิจารณาเรื่องสัญญาสังขารวิญญาณความคิดความปรุงแต่งอะไร แต่พื้นฐานที่จะ ฝึกซ้อมกันอยู่เรื่องอสุภานี้ต้องมีอยู่เสมอ มันทำรู้ของตัวเองผู้ปฏิบัติจนกระทั่งมันว่างไปหมดจิตว่างจากอสุภะสุขังมันเป็นอากาศธาตุว่างไปหมด ดูอะไรว่างไปหมดว่างไปหมดแต่ยังไม่ว่างภายในนั่นอันหนึ่งนะ พอพิจารณาชัดเจนเข้าไปแล้ว ภายนอกก็ว่างพิจารณาเข้าภายในระหว่างสัญญาสังขารวิญญาณที่มันคิดมันปรุงจากอวิชชานี้มันไหลเข้าไปสู่วิชาซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ นี่เราตามเข้าไปตามเข้าไปก็ไปถึงอวิชชาพอถึงวิชาแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ปล่อยผึงนี่ว่างหมดนั่น ว่างภายนอกแต่ยังไม่ว่างภายในตัวเอง นี่พี่นักตัวเองจนกระทั่งถึงอวิชชาตัวขวางโลกอยู่นั่นแล้วขาดสะบั้นลงไป ว่างไปหมดที่นี่ ข้างนอกก็ว่างข้างในก็ว่างวางทั้งข้างนอกวางทั้งข้างในปล่อยทั้งข้างนอกปล่อยทั้งข้างใน นั่นแหละถ้าเป็นศัพท์พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าตรัสรู้ ศัพท์ของสาวก เรียกว่าบรรลุธรรม ถึงแล้วถึงแดนพ้นทุกข์ทีนี้อสุภะสุภังสุขังอนัตตาที่เคยก้าวเดินมาก็เหมือนเราก้าวเดิน จากบันไดนี้ขึ้นถึงบ้านแล้วบันไดก็ปล่อยกันไปปล่อยกันไปนี่ก็ทางก้าวเดินเข้ามาตั้งแต่อสุภะสุขังนี่เป็นทางทางพอถึงขั้นนามธรรมนามธรรมก็เป็นทางก้าวเดินอีกทางหนึ่งถึงขั้นอวิชชาปัจจยาเรียกว่าถึงบ้านฟาดวิชาขาดสะบั้นไปหมดแล้วไม่มีอะไรนั่นถึงบ้านโดยแท้จริง คือวิมุตติหลุดพ้นทีนี้อสุภะสุขังสุขังจาเป็นซึ่งเป็นเส้นทางหมดความหมายไปทันทีนี่ให้พากันปฏิบัติอย่างนี้นะรวมกรรมฐานเราให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอย่าอยู่เฉยๆอยู่ป่าพวกกวางพวกปลาหมูหมาเป็ดไก่เขาอยู่ในป่าได้ไม่เห็นวิเศษวิโสอะไรต้องอยู่แบบพระกรรมฐานให้มีสติปัญญาอย่าไปตื่นโลกสงสารไม่มีจะเกิดกับตายกับความยุ่งเหยิงวุ่นวายจากวิชาสุดลากไปทั้งนั้นเนี่ยถ้ามีธรรมแล้วจะ คัดค้านการทางเข้าสู่ความสงบเย็นใจความแน่นหนามั่นคงได้ให้ลูกหลานทั้งหลายเอาไปว่าพิจารณานะเทศวันนี้ก็เพียงเท่านี้แหละเทศมากกว่านี้เหนื่อยลำบาก ขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายทั้งชาวลูกหลานประชาชนทั้งหลายให้มีความสงบร่มเย็นโดยทั่วกันเทอญ